สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับการนำเสนอ วัตถุมงคลของหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรนะครับเกจิอายุยืน111 ปี 6 รัชกาล6แผ่นดิน มาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ นี่เป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ เหรียญมหาลาภนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชมตัวเหรียญกันครับ ซูมไม่เอ่ย สวยๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญมหาลาภนะครับรายการ ที่5นะครับเนื้อ ทองทิพย์หน้ากากชุบเงินนะครับเป็นหน้ากากชุบเงิน สวยๆอย่างนี้นะครับ เป็นหน้ากากนะครับงานประกบ2ชิ้นนะครับมองเห็นได้นะครับ เป็นงานประกบ2ชิ้นนะครับเพื่อนๆรุ่นนี้ สวยๆเลย เดี๋ยวขอดูรายละเอียดนิดนึง327มหาลาภ รายละเอียดด้านหน้านะครับก็จะเป็นรูป หลวงปู่ เป็นรูปหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับเพื่อนๆรูปหลวงปู่ครึ่งองค์เนาะ หมายเลขโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ325นะครับหมายเลขผู้สร้างตรงนี้เป็นโค้ดวัดหรือโค้ดผู้สร้างนะครับข้างล่างเขียนมหาลาภไว้ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยนะครับเดี๋ยวดูข้อมูล ด้านหลังแป๊บหนึ่งนะครับ มองไม่เห็น <laughs> โอเค2564ด้านหลังเป็นรูปยันนะครับเพื่อนๆเป็นรูปยัน แล้วก็มีลายเส้นสวยๆนะครับฉีกๆออกแบบนี้นะครับเพื่อนๆข้างๆเขียนหลวงปู่บุดดา ปัญญาธโรนะครับวัดป่าใต้พัฒนารามนะครับอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับพ.ศ. 2564นะครับผม <coughs> ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆ หากข้อมูลใดผมกล่าวผิดพลาดไปต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมก็บอกกล่าวแจ้งเตือนกันได้นะครับแต่ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยนะครับนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเป็นเหรียญมหาลาภ นะครับ เนื้อทองทิพย์หน้ากากชุบเงินนะครับอีกหนึ่งเหรียญที่สวยของหลวงปู่บุดดาครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผม